คณะรัฐมนตรีได้ขยายโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เพื่อมอบของขวัญปีใหม่ 2565 ให้แก่ประชาชนกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
รัฐมนตรีได้อนุมัติของขวัญปีใหม่ 2565 ให้แก่ประชาชน โดยขยายโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มที่มีรายได้น้อย โดยกำหนดคุณสมบัติคือเป็นคนไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป รายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท หากเป็นรายได้ทั้งครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี ถ้ามีบุตรก็จะคำนวณลดหย่อนให้เพิ่มเติม สำหรับรายละเอียดในการโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่ถือบัตรก็จะได้รับเงินโอนช่วยเหลือสำหรับซื้อสินค้าในชีวิตประจำวัน 700 และ 800 บาทต่อเดือน ได้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ได้ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง คือค่าโดยสารรถบขส.ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะได้ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ขสมก. MRT BTS และ Airport Rail Link 500 บาทต่อเดือนเหมือนเดิม โดยเสียงสะท้อนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในจังหวัดลพบุรีนั้น ก็ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเงินค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าประจำวัน ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี ส่วนเสียงสะท้อนของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็เห็นว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนซึ่งเป็นลูกค้าได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน
ใช้จ่ายซื้อของที่ใช้จำเป็นในครอบครัวค่ะ เช่นแพมเพิร์สลูกนม ของใช้ประจำวันนะคะคิดว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้พอสมควรเลยค่ะ ช่วยเหลือประชาชนในส่วนที่ประชาชนที่ต้องจ่ายรัฐบาลก็ช่วยเหลือได้ ขอบคุณรัฐบาลค่ะ ที่ช่วยให้ ประชาชนมีเงินที่จะหมุนเวียนใช้จ่าย ถึงแม้จะเล็กน้อยแต่ว่ามันเป็นเงินที่ดีมากค่ะ
ไปซื้อของในครัวเรือนนะคะแฟบยาสีฟันสบู่อะไรทุกอย่างในครัวเรือนเลยค่ะช่วยประหยัดได้มากที่สุดเงินเดือนก็น้อยเงินเดือนแค่ไม่ถึงหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยโอ้โหตอนนี้เงิน400-500เนี่ยประหยัดได้ในครัวเรือนได้มากเลยค่ะอยากจะให้ขยายขึ้นมาอีกสักนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะประมาณสักอีกสัก200-300อะไรอย่างเงี้ยจะดีมากกว่าคนจนเลยค่ะขอบคุณรัฐบาลมากเลยนะคะ
โครงการนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่ามันถึง ตัว ผู้ใช้โดยตรงเลยถึงรากหญ้าเนาะ แล้วก็เห็นความจำเป็นของลูกค้าแต่ละคนน่ะ เขาช่วยลดค่าครองชีพเขาได้เยอะแล้วค่ะ
นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังมีการพิจารณาเตรียมเปลี่ยนให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวใช้สำหรับรูดซื้อสินค้าและรองรับการโอนเงินที่รัฐบาลจะโอนให้ทุกเดือนโดยจะให้ผู้มีสิทธิ์เปิดให้ถือคนละใบทั้งนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมก็ยังใช้งานได้จนกว่าจะเริ่มใช้บัตรประชาชนในช่วงปี 2565 โดยในจังหวัดลพบุรีมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 179,804 ราย และมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการ 248 ร้านค้า ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน
ขอบคุณรายงานพิเศษจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีครับ